ประกวดติดต่อกันหลายวัน ถ้าให้แต่งหน้าใหม่ทุกวันก็คงจะไม่ไหว วันนี้นางงามจะมาเผยเคล็ดลับการดองหน้ากันค่ะ พลอยเองนะคะ เวลาแต่งหน้าหนักๆแบบนี้นานๆหลายๆวัน หรือไม่ก็แบบดองหน้านานๆเนี่ย ก็จะมีสิวขึ้นบ้าง พวกเป็นสิวผดสิวอุดตันอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า มันหนามากเลยนะคะ
เปิดเคล็ดลับการดองหน้าของนางงามเดินสาย สวยแล้วต้องสตรอง แต่งหน้าใหม่ขึ้นผมทุกวันคงไม่ไหว เขามีเทคนิคยังไงไปติดตามกันค่ะ
หนึ่งในอุปกรณ์ที่ต้องถอดออกเลยนะคะ ก็คือ คอนแทคเลนส์ค่ะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ถอดได้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถใส่คอนแทคเลนส์นอนได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วเราก็ถอดใส่ไว้ในตลับได้เลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ เปิดได้เห็นมือจริงค่ะ อย่าลืมน้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมือต้องแห้ง เพราะว่าเราจะเอามือไปโดนหน้าเดี๋ยวมันจะเป็นคราบนะคะ เรียบร้อยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องถอดออกนั่นก็คือขนตาค่ะ เพราะว่ามันจะไม่สบายตานะคะ การถอดขนตาเราต้องจำให้ได้นะคะ ว่าขนตาอันนี้อยู่ฝั่งไหน เพราะเราจะใช้ขนตาอันเดิมค่ะ เราก็เรียงไว้ในถาดนะคะว่า ขนตานี้มาจากข้างขวา แล้วขนตาล่างด้วยค่ะทุกคน นี่เรียงไว้เลย ต้องเรียงนะคะว่า ขนอันไหนอยู่ตรงไหน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจำไม่ได้ แล้วก็ข้างนี้ด้วยค่ะ อันนี้ข้างซ้ายนะคะ ก็เรียงไว้ตรงนี้ค่ะ พอถอดขนตาเสร็จหมดแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่เราต้องทำก็คือปากค่ะ เราไม่สามารถที่จะเอาปากนี้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรานอนทั้งปากลิปแบบนี้มันจะเลอะข้างแก้มค่ะ สังเกตตรงนี้นะคะ ยังเลอะเลยค่ะ ถ้าเรานอนหรือว่าเราไปกินข้าวกินอาหารเนี้ย ก็จะทำให้หน้าเลอะไปด้วยค่ะ แต่ที่สำคัญคือต้องลบแค่ลิปที่ปาก อย่าให้โดนแป้งรอบปากค่ะ เริ่มกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ลบลิปหมดแล้วนะคะ มันอาจจะยังเหลือแบบความอมดำอมม่วงอมเขียวของมันอยู่ เพราะเราผสมไปหลายชั้นมากนะคะ แต่มันก็โอเคค่ะ ให้ไม่เหลือลิปที่แบบ จุบแล้วมันจะไม่ติดมือค่ะ ให้ไม่เหลือเนื้อลิปที่เป็นกลอสอยู่บนหน้าแล้วก็คือโอเค ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลงแป้งค่ะ
แน่นอนว่างานนี้ก็มีคำถามเข้ามากันเพียบ ทำไมต้องทาแป้งนอน สิวจะขึ้นไหม อาบน้ำด้วยไหม แปรงฟันยังไง คุณพลอยก็ได้ออกมาเฉลยข้อสงสัยให้ฟังกันทีละข้อไปเลยค่ะ
ทำไมต้องทาแป้งนอน ตื่นมาแล้วต้องทาอะไรเพิ่มไหม เหตุผลนะคะที่เราทาแป้งฝุ่นทับไปก่อนนอนก็คือ ป้องกันไม่ให้เครื่องสำอางหลุดติดหมอนหรือว่าติดเครื่องนอนต่างๆนะคะ เพราะว่าแป้งจะช่วยไปแบบ cover พวกเครื่องสำอางแล้วก็ cover หน้าไว้ไม่หลุดแน่นอนนะคะ แล้วก็พอตื่นมาใช่ไหมคะ เราก็เพิ่มไปเลยค่ะ พวกตาคิ้ว ไฮไลท์ shading ปัดแก้ม แปรงฟันยังไง ก็คือแปรงปกติเลยค่ะทุกคน เราต้องแปรงฟันนะคะ ไม่แปรงฟันไม่ได้ ก็คือเห็นว่าเราอะลบลิปเลยใช่ไหมคะ เราก็สามารถแปรงฟันปกติเลยค่ะ แค่ระวังไม่ให้มันโดนแบบพวก บริเวณใบหน้า ก็แปรงฟันนะทุกคนไม่ได้โดนหน้าใช่ไหมอะอาบน้ำยังไง อันนี้ถ้าคนสงสัยใช่ไหม เราดองหน้านะคะ แต่เราไม่ได้ดองตัว เราก็ดองแค่หน้าไว้ แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ล้างส่วนต่างๆในร่างกายได้เป็นปกติเลยค่ะ แค่ระวังไม่ให้น้ำโดนหน้าก็พอค่ะ ทุกคนต้องอาบน้ำนะคะ สิวไม่ขึ้นหรอ อันนี้เป็นคำถามที่ได้รับเยอะที่สุดเลย สิวไม่ขึ้นหรอ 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 เอาจริงๆนะ ก็งงเหมือนกัน หลังจากดองไปก็แบบไม่ได้มีสิวขึ้นเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เห็นชัดเลยก็คือหน้ามันแห้งค่ะทุกคน อาจจะมีพวกสิวผดบ้างนี่นะคะ ทุกคนอาจจะเห็น อาจจะมีพวกสิวผดบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าแย่อะไร เป็นแบบสิวที่ยอมรับได้ ปกติคนเราก็ต้องมีสิวบ้างอยู่แล้ว ก็คือแบบให้มันขึ้นมาสักช่วงหนึ่งแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้ผิวมันก็จะแบบดีขึ้นเอง ต่อไปเมคอัพไม่ไหลเยิ้มหรอ มันจะอยู่ยาวไหมอยู่นานไหม แต่ว่ายาวแล้วก็นานมากค่ะ อย่างที่บอกไปส่วนตัวพลอยไม่ใช่เป็นคนเหงื่อเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ขี้ร้อนด้วยเมคอัพก็อยู่ได้นานเลย แล้วก็ก่อนจะประกวดเราก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เราก็อยู่เฉพาะในห้องแอร์ อยู่ในโรงแรมหรือก็อยู่ในบ้านนะคะ ไม่ได้แบบไปตากแดด ไม่ได้ไปตากแดด ไม่ได้ไปวิ่งเล่นให้แบบเหงื่อออกขนาดนั้น เราก็ดูแลให้แบบเครื่องสำอางมันแบบอยู่บนหน้าได้นานอะไรประมาณนี้ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ